กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณตาอุทิศเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชม ผีผู้เฒ่าหนวดขาวครับท่านผู้ชมเนาะ นำมาบอกเลขฮอดบ้านครับ นำมาแต่ทงไฮ่ทงนาพุ่นนะครับหม่องคุณตาไปเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าหนวดขาวนี่มาเขียนเลข ใส่หน้าผากให้โตแดงจึงคืงว่าซั่นครับ ตอนแรกๆนี่ เขียนใส่แป้นปีกให้สามตัวตัวสีดำครับ ยังบ่สะใจเพิ่นว่านำมาฮอดเฮือนถือปากกาเมจิกสีแดงมาเขียนใส่ในกลางหน้าผากหม่องใดคุณพ่อเขียน
นี่เด้
โอ้ย
ใส่กลางหน้าผากเลยโลด
เห็นชัดเลยบ่ครับ
เห็นสัตว์เลยแล้วแย่งแวนเบิ่ง
อืม อืมครับครับครับมารับชมรับฟังกันครับว่าเลขเขียนใส่ในหน้าผากตัวแดงนี่สิเป็นตัวใดครับ ครับสวัสดีครับคุณตาสวัสดีคัรับผมเนาะ
คร บ ครับผม
อัน อุ้ยคือเฮี้ยนคักแท้อันเว้าสู่ FC ฟังในฝันว่าจังได๋ก่อครับคุณพ่อ
โอ้ย หมอท่านได้ฝันว่าจังไหนล่ะ ฝันอยู่ไปนอนอันเลี้ยงงัวบาดนี้เพิ่นเขียน715ให้น่ะมันบ่คัก
โอ้ผีผู้
เพิ่น ผีผู้เก่านั่นล่ะหมอหนวดอันขาวนั่นล่ะ
โอ
เออ้ก็เลยว่า โอ้ยเบิ่งกูสิเขียนใส่หน้าผากให้มึง
อัน
มันจังสิคัก
เพิ่นนำมาหาอีกบ่ครับนี่
เออเพิ่นนอนมานอนอยู่
นอนอยู่ไสครับ
เฮียนอยู่เฮียนกลางคืนนี่ล่ะคืนนี่ล่ะ
อืม
เออ ก็เลยว่า เอาเขียนก็เขียนเขียนจังไดว่าซั่น81นี่ล่ะให้มึงว่าซั่น
เขียนใส่หน้าผากเลย
เออมึงจังสิรู้จักซื้อเอามึงเอาไป แย่งแว่นมึงหน้าผากมึงน่ะว่าซั่นที่มึงสิเห็น81ล่ะว่าซั่น
เพิ่นเอาหยังล่ะเขียนคุณพ่อ
เอา หัวสีอัน แดงเพิ่นน่ะแหล้วสีแม่ติ๊กเพิ่นนั่นติเพิ่นก็ถือมา
ถือมานำอีก
เออเบิ่งกูสิเขียนให้เพิ่นว่า
บ่เขียนใส่หม้องอื่นเลย
บ่ใส่หน้าผากร้อนๆเลยโลด <laughs> ใส่ดีละนี่
<laughs> ใส่หม้องไหนล่ะคุณพ่อชี้ให้เบิ่ง โอ้ใส่หม้องหั้นเนาะ
เออ81ว่าซั่นมึงซื้อโลดเด้อเฮ้ยเพิ่นว่าเออ
อืม เอิ้นเฮ้ยเลยบ่
เออเอิ้นโตเฮาเฮ้ยกันแล้วล่ะจังว่า
โอ้อาจสิรุ่นเดียวกันก็ได้เนาะ
เออบ่รุ่นเดียวหรอกมันรุ่น <laughs> ตายรุ่นแล้วล่ะคือ
โอ้ตายรุ่นแล้วล่ะเนาะ
เออ แต่ว่ามัน
อืม
เคยเอิ้นกันจังซั่นก็เลยโตเฮาไปนั่นนะ
โอ้ครับครับ
จังว่ามัน มาว่าอีกล่ะจังว่าฝัน คืนนี้ล่ะมาบอก
ครับ
มาเขียนให้เบิ่งพร้อมบอกพร้อม
แต่ก่อน
เอา
ครับ
มันคักๆเบิ่งหมอมันว่า
โอ
เอ้อคักๆก็แล้วแต่โตสิว่าให้เฮาบ่แล้วว่า
ครับ
เฮาก็เขียนให้81ให้โตนี่ละว่าซั่น
ครับ
ว่าซั่นนะก็ได้ว่าก็ได้หุ่มมือซั่นดอกบาดนี้
โอ้เพิ่นบ่ได้มาดึงขาดึงหยังบ่
บ่ได้มาสะกิดซั่นเด้อบ่
ปลุกให้ตื่น
ว่าเออปลุกให้ตื่นเออเดน้ำผากมาสิเขียนให้
เดหน้าผากมาว่าซั่น <chuckles>
คลับคล้ายคลับคลาน่ะนะ
ครับครับ
เออบ่แม่นปลุกให้ตื่นคลับคล้ายคลับคลาไป
ครับ
เออ
โอ้ผมยินแต่ไปหมอง ไปตามที่บ่าวแอมไปหาเลขนี่ผมยินแต่ว่าได้มือมาเขียนใส่มือเขียนใส่นั่นเขียนใส่แขนให้
บ่แล้วใส่หน้าผากเลยเนี่ยเพิ่น
เขียนใส่กลางหน้าผากเลย
เออเอาใส่หน้าผากโลดจื่อไว้เด้อโลด
จะ <laughs> อย่าลืมเด้อบ่
บ่ เออร้อนๆมึงนี่ เออกูบ่ลืมหรอกเฮ้ย
ครับ
แต่เว้ากันจังซี่แหละตัวเฮากันจังซี่ล่ะ
ครับก็บ่ได้ขอส่วนบุญส่วนหยังบ่
บ่ว่ามีส่วนบุญส่วนหยังแล้วแต่สิทำบุญทำทานหาคันมันถูกคันบ่ถูกแล้วก็
ครับ แล้วไป
ห่วยแล้วกันไป
ครับ
ชุดหน้าก็จังสิ ฝันอีกตัวคันมันสิมาให้โชคให้ลาภ
ครับ
มีเท่านั้นแหล้ว
อืมมีเท่านั้นเนาะ
เออเออ
อันเที่ยวเพิ่นมาบอกเลขสามตัวนอนหลับอยู่ข้างพ้นเถียงนาห้างเนาะ
เออตัวนั้นอยู่เถียงนาห้างมีแม่ก็เลยนอนดับไป
ครับ
บ้านนี้มานอนอยู่ที่ในเฮียนแล้วบ้านนี้นำมาบอกเลย
ครับผม อันเลขสามตัวที่เพิ่นเขียนให้อยู่เถียงหน้าห้างนี่ตัวใดก็ครับบรรดา
เออ เออ
FC เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่ครับ
715ว่าล่ะ
715
เออ
บ่คักอีก
บ่คักอีก
เดหน้าผากมา
นี่น้ำผาก81บาทนี่
ครับ
สีหยังคะคุณพ่อ
สีแดง
สีแดงใจวายเลย
เออตัวอยู่น้ำผากสีแดงเลยตัวนั้นสีดำปึ๊ก
ครับผม ครับผมโอ้ตัวอัน
เออ
ตัวอยู่เถียงหน้านี่เป็นตัวสีดำ
เออ ตัว 715นั่นสีดำเอาขีดทานไฟมาเขียนให้กันเบิ่ง
อ่ะ ครับ
โอ้ย
อืม
บาดนี้เอาสีแดงมาเขียนเลย
ครับเอาให้ FC เลือกเอาเนาะครับเนาะสิมักสีแดงหรือสีดำครับ
เออแล้วแต่สิมักแล้ว
ครับผมครับผมโอ
ลองเบิ่ง้
ครับผม
เออ
ขอบคุณคุณตาได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับแอดมินมีถามมีหยังสิถามอีกบ่ครับ
เออ เออ
ตาเพิ่นบ่มีหยังเพิ่มเติมแล้วเนาะครับเนาะ
เออบ่
ก็กราบขอบพระคุณได้หลายครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆ FC ครับเบาแอมโอทงครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับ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 เออ ครับครัับ
บ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับเลขของคุณพ่ออุทิศครับท่านผู้ชมเนาะ ผีผู้เฒ่าหนวดขาวล่ะครับท่านผู้ชมเนาะมาเข้าฝันครับ เขียนเลขใส่กลางหน้าผากตัวแดงจึงคืงครับตัวสีแดงจึงครึ่งเลยครับถือซอเมจิกมาหาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ยื่นหน้าผากมาก็เขียนให้81ครับ8118ก็ได้เนาะครับ FC เนาะกลับกันไว้จักหน้อยครับ แล้วก็มาหารอบแรกๆครับนอนอยู่เถียงหน้าห้างครับเอาขี้ถ่านไฟเขียนให้สีดำครับท่านผู้ชม เป็นตัวสีดำก็คือ715 715ครับท่านผู้ชมเนาะ นี่แหละครับเป็นเลข3ตัวบน2ตัวล่างครับ งวดวันที่1มีนาคมพศ2566ครับ ขอให้มีโชคใจครับคุณตาอุทิศเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงนี่มีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา
พู
เมตตามหานิยม
ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใช้ได้เลยวิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ